พระแม่ทุรคามหาเทวี ท่านก็คือพระนามแห่งพระแม่เจ้าผู้เป็นสัญลักษณ์แห่งพลังอำนาจแปลกใจไหมคะว่าทำไมถึงมีมือหลายมือเขาเรียกว่าพระกรหรือพระหัตถ์ทั้ง8ข้างของพระแม่ทุรคาจะทรงศาสตราวุธหรืออาวุธต่างๆทั้ง8ชนิดค่ะและทั้ง8พระกรคือคำจำกัดความแห่งพระผู้เป็นเจ้ามาดูกันว่ามีศาสตราวุธอะไรกันบ้างอย่างแรกคือกงจักรพลังหมุนเวียนไปทุกสิ่งอย่างที่2คือดาบความเฉียบคมเด็ดขาดทางด้านปัญญาอย่างที่3คือปานะหรือว่าตรีศูลหมายถึงเป้าหมายที่ชัดเจนแห่งความสำเร็จอย่างที่4คืออาชีรวาทหรือการยกมือประทานพรโปรดสัตว์ความรักและเมตตากรุณาอย่างที่5คือมาลาก็หรือเรียกว่าดอกไม้ความหอมเย็นและสดชื่นรื่นรมความประณีตและสิ่งมหัศจรรย์จากธรรมชาติและอย่างที่6ก็คือสังหรือว่าหอยสัญลักษณ์แห่งความศักดิ์สิทธิ์และบริสุทธิ์อย่างที่7ก็คือคทาไม้พลองอาวุธทำลายศัตรูและอย่างที่8ก็คือกมลาหรือดอกบัวดอกไม้แห่งเทพดอกไม้ชั้นสูงแห่งความงามจากเทพเจ้าทุกพระองค์ถือว่าเป็นเหรียญที่ลูกค้าได้ครบเครื่องถึง8สิ่งที่ลูกค้านำมาให้ซอเลี่ยมขึ้นใหม่ในสไตล์แบบจิวเวลรี่ประกอบกับลูกค้านะคะซื้อพวกเพชรแท้ที่ใส่กับสร้อยคอในสไตล์แบบ2กษัตริย์เป็นทองคำ 96.5 สวยลงตัวเลอค่าทั้งงานกรอบทองทั้งงานจิวเวลรี่ทั้งงานคั่วเพชรแท้ไปดูความสวยของกรอบนี้กันค่ะกรอบนี้นะคะลูกค้าบอกว่าอยากให้ซอออกแบบให้สักนิดนึงไม่อยากได้แบบทองแท้ไทยจ๋าได้สไตล์ที่หรูหราแต่ราคาไม่แรงมากเหรียญนี้ก็ผ่านความเคร่งขลังผ่านพิธีมาแล้วหลายสิ่งมากนะคะลูกค้าดูได้จากที่ซอได้อธิบายในตอนแรกว่าโอ้โหเป็นเหรียญที่เหมาะมากสำหรับลูกค้าของซอท่านนี้นะคะเรื่องจากหูนะคะลูกค้าอยากได้แบบหูกระต่ายให้ดูดีเวลาใส่เข้ากับตัวขั้วเพชรเราจะได้ดูแบบเชื่อมโยงกันค่ะส่วนบริเวณโจหัวด้านบนในการฝังเพชรนะคะซอก็เลือกเพชรไซส์แบบ2ตังด้วยนะคะไซส์ตังครึ่งด้วย3ตังด้วยผสมผสานกันไปนะคะให้ดูสวยงามไป detail นะคะอยากได้ detail เป็นแบบเรียบๆขอบเกลี้ยงเงาเงาหรูแบบดูดีเรียบง่ายดูมีอะไรผสมผสานด้วยเกลียวหน้าอีกนิดเพิ่มมิติให้กับองค์พระเรียกได้ว่าลูกค้าได้พลังจากดินพลังน้ำพลังลมพลังไฟนะคะในเหรียญนี้นะคะควบคุมธาตุทั้งหมดของเหรียญให้ลูกค้าได้เชิดช่วงสุขทวารค่ะไหนคะลูกค้าซอสวยไหมคะเหมาะมากกับเหรียญนี้และงานสไตล์จิวเวลรี่ที่ลูกค้าสั่งทำขอบคุณที่มาจัดสุดกับซอที่ห้างทองรักสิริคลองหลวงยกเซ็ตค่ะ